วันบันเทิงมาแล้วเลยครับ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนของวันแม่หนึ่งครอบครัวที่เป็นกระแสและถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆอย่างเอม สรรเพชญ์ที่ล่าสุดควงคู่คุณแม่อุ๋ยอาทิตยามาถ่ายแบบกันครั้งแรก ว่าแต่ว่าบรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นยังไงนั้น ตามไปชมกันเลยครับ
มือของคุณแม่ได้ครับ
ก็ปกติอยู่บ้านเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เอ้า
แล้วก็เขาทำได้ก็รู้สึกทึ่งว่าสามารถเขาเป็นคนที่อายปกติ ตอนเด็กๆก็ขี้อาย
ยังเครียดอยู่ไหมแม่ว่า
ก็มีนะพี่ว่าเขาจริงๆแล้วเขาขี้อายแหละ
อืม
พี่เอ็มถ้าหันหน้าเข้าหาคุณแม่นิดเดียวสายตามองผมนะ
ไม่รู้เหอะไม่เหอะแต่ว่าดูทุกคลิปคลิปละ200รอบ
ก็ แม่นะครับส่งคลิปให้ผมดูไม่มีแม่ผมก็ไม่เห็นหรอกส่วนใหญ่นะ
คือถึงเราจะเป็นผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็มี part ที่เรา need space น่ะเขาก็เป็น space ให้พี่ได้อุ้ยเกิดมาไม่เคยดุเขาเลยนะ แต่ว่าพี่อ่ะเป็นคนเสียงดังหน้าดุ
อ่า อ่า
จริงๆเป็นคนใจดีดุไหมแม่ดุไหม
ไม่ดูครับคุณแม่ใจดีครับ
เออเดี๋ยวเราไปทำแบบนี้ไหม เดี๋ยวเราไปทำแบบนี้กันนะ
1 2 3
คือจริงๆเอมกับพ่อเขาเนี่ยเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวจูบจนแบบว่าบางทีเอ๊ะอีหยังวะพ่อเขาจะให้เอมมาหอมแก้มทุกวันก่อนนอน
<laughs> ไม่เลยครับ <laughs> ห่วงครับห่วงตลอด
ทำไมไม่ห่วงแม่
แม่เขาเป็นคนที่ดูแลทุกคนแล้วบางทีเขาก็ ไม่มีโอกาสดูแลตัวเองอะครับผมก็เลยโทรสเปซให้เขา
โอ้ยอย่าร้องไห้ลูกแม่โอเค
ก็ฝากติดตามผลงานของผมที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับแล้วฝากติดตามเซตถ่ายกับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
กลับมาช่วงนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปดูละครนักตบบ้านโคกปัง ที่หนุ่มก้องวิทยาเขาคอยยกรัศมีแข เป็นโค้ชตัวจริงที่เชี่ยวชาญด้านกีฬาวอลเลย์บอลมากๆ ไปติดตามใน Entertain Mouse
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ในละครนักตบบ้านโคกปังเห็นหนุ่มก้องวิทยาเขาดูคล่องแคล่วสมกับการเป็นโค้ชให้กับเด็กๆแบบนี้เบื้องหลังการถ่ายทำโดยเฉพาะฉากที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับรัศมีแขที่มีทักษะเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแน่นปึกเลยล่ะค่ะ
โค้ชของโค้ชอีกทีนึงก็คือพี่แข คือในเรื่องอ่ะ ผมกับหนูเล็กอ่ะเก่งเรื่องวอลเลย์บอลใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริงอ่ะพี่แขเก่งที่สุด เวลาเราจะอธิบายอะไรให้เด็กๆ พี่แขก็จะมาอธิบายให้เราก่อนอีกทีนึงแล้วเราค่อยไปอธิบายให้เด็กๆ ก็วันไหนที่พี่แขมาก็วิ่งหาพี่แขก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมอีเจฮุนครับ
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรมาต้านไหวเลยคะก็โอป้าอีเจฮุนพระเอกเกาหลีใต้สุดฮอตที่แฟนๆรู้จักกันดีจากซีรีส์ Taxi Driver มาไทยครั้งนี้เจ้าตัวจะเต็มเสิร์ฟโมเมนต์ชวนฟินในงานแฟนมีตติ้งแบบไม่มีพักเลยนะคะ
여러분 진짜 너무너무 반갑습니다. 오랜만에 뵙습니다. 이재훈입니다. 만나서 반갑습니다.
วันบันเทิงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศงานแฟนมิตรของหนุ่มอีเจฮุนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ